ถึงพ่อแม่แมวเจนใหม่ที่มีหัวใจเหมียวเหมียว ต่อจากนี้คือคำแถลงกินจากอาหารแมวโทโร่ที่พร้อมชัดทุกคำ ชัดทุกคำ ว่าทำจากทูน่าเนื้อขาว ชัดทุกคำว่าสุขภาพดี มีสารอาหารครบ
ชัดทุกคำว่าเสริมพรีไบโอติกส์ช่วยปรับสมดุลลำไส้
ชัดทุกคำว่าดีต่อไตไม่เติมเกลือ ชัดทุกคำว่าไม่ผสมธัญพืช แมวแพ้ง่ายกินได้ เพราะทุกคำจากโทโร่เสิร์ฟด้วยคุณภาพ เสริมด้วยคุณประโยชน์ อร่อยชัดทุกคำจากโทโร่ทุกสูตร
จริงใจทุกส่วนผสม ชัดเจนทุกคุณประโยชน์ โทโร่อาหารแมวของคนเจนใหม่ ประโยชน์จัดชัดทุกคำ